เข้าพรรษา3 เดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่ ก็หนีให้พ้นชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคน ก็ชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคน จะหายจนสุขภาพดีสุขีเอ่ยสวัสดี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 เพื่อนๆ ทาง YouTube ทาง Facebook นี่คืออะไร ถาม ไอ้นี่น่ะ มันคือ เตาสิ เนี่ย มันคือเศษท่อ PVC เราก็มาดัดแปลง ทำอะไร ทำเครื่องใช้งาน เดี๋ยวเราพาท่านไปดูว่าใช้งานแบบไหน เห็นนะ บ่เคยทำบ่ไม่เคยทำ สมมติอย่างตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ขุด ฝั่งนี้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ขุดไอ้ตัวนี้ เอามาเอาตัวหนาๆมา เนี่ยใส่เสร็จแล้ว ก็เชาะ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 เห็นไหม ตรงนั้น ตัวนี้ยังไง ขุดก่อน เสร็จแล้ว ตัวนี้ หนาๆ เชาะเลย เชาะ ตัวไหนขาดก็ขาดบ้าง ตัวไหนทีที ตัวนี้ ยังไง <laughs> อ้าว ตัวไหนทีทีตัวนี้ที มาใส่ เครื่องซ่อมข้าวราคาประหยัดเศษ PVC ท่อ PVC ตัวนี้ ห่างหน่อย ห่างก็นี่เลย ตัวนี้ ทีๆหน่อยนะ เชาะมาเลยอุ้ย ติดหูใหญ่พึบ <laughs> ติด แบบใหญ่อลังการตรงนี้ ทีนี้ยังไง มาแล้ว ชึบ นี่นี่ แล้วก็หนีบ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  ฮะ ตรงไหนห่างห่าง ตรงไหนทีทีก็จัดการเลย เราทำมือเดียวแต่ถ้ากล้องมันตกใส่ ถ้ากล้องมันตกใส่ล่ะตกใส่น้ำทำยังไงล่ะ ก็ต้องเสียหายแหละเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องระวัง นี่นะนี่เห็นไหม ไอ้ตัวนี้ประโยชน์หลายอย่างเลยตัวนี้เชาะ เอา ใต้หญ้าก็ได้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ เอาไว้ตักเอาข้าวมาซ่อมแซม ไม่ต้อง ว่ายังไง ก็ไม่ต้องปวดหลัง อันนี้หญ้าทั้งนั้นเลยนี่ ทิ้งไว้ตรงไหน คว่ำหน่อย <laughs> มือเดียวคุณผู้ชม เนี่ย ถ้าทำสองมือนี่ดีมากเลย นะ ชึบเลย ถ้าทำสองมือดีมาก เพราะเรา ไม่มีใครมาช่วยทำ เราทำคลิปทำคนเดียว <laughs> ว้า ไหนตัวไหนตรงนี้มีน้ำหน่อย ชึบ เอาละครับดีมากเลยถ้าทำสองมือนี่ นะ ไม่ต้องปวดหลังอีกแล้ว ตรงนี้ รอยใครรอยเรานี่แหละ ตัวไหน ทีพึบ ใส่เลย ใส่โลด ตัวนี้ ที ตักไปใส่โลด นะแน่นๆ ตรงไหนที ตักไปใส่โลด ตรงนี้ยังไงห่าง ขุดก่อน เอาจากนี่มา ชึบ แน่นอนมากเลยฮะคุณผู้ชม ชึบ แล้วก็ กดให้เขาแน่น เพื่อเขาจะได้ไม่ตาย ตรงนี้ อุ้ยขาด ตรงไหนอีกห่างๆหน่อย ตรงไหนห่างๆหน่อย เอานะตรงนี้เป็นไง ชึบ ตรงนี้ทีหน่อยเอาไปสายโลดเชาะ ได้เท่าไรแล้วนี่ข้าวได้1 เดือนกับ2 วันแค่นั้นเองแต่ถ้าฝนตกมา เมื่อวานนี้ฝนตกอยู่ นี่ฮะคุณผู้ชม ตรงไหนห่างๆ ต้องมีการซ่อมแซมเป็นไง1 เดือนกับ2 วันดูแล้ว ถ้าตกมาอีกนี่ น่าจะดี น่าจะดีเยี่ยมเลย ชึบ คงจะเป็นปีทองของเราถึงแม้ว่าจะ ฝนมา ช้าหน่อย แต่ก็ยังไม่สายเพราะว่า เราหว่านหลังเขานั่นเอง ชึบ อันนี้นุ่มมากเลย เอานะ ชึบ นี่ ทีนี้มันก็จะไม่ ยังไง เขาก็จะ ไม่กระทบกระเทือนเพราะมันมาทั้งรากทั้งดินทั้งนู่น ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube เราซ่อมข้าวนะจ๊ะ ท่อ PVC เศษๆ เก่าๆที่มันทิ้งแล้วเราก็เอามาซ่อมเป็นไอ้ฝั่งนี้ตัวนี้ข้างบนนี้ เอาไว้ขุดไอ้ตัวนี้ เอาไว้ดึงต้นข้าวมาซ่อมนะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ที่ติดตามช่องเรานะครับขอบคุณจ้า เครื่องซ่อมข้าวราคาถูกจากท่อ PVC เศษ